ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเติมไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งปองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคน ดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม
ป้า ฉันว่าเราจัดร้านใหม่กันดีไหม เปลี่ยนฮวงจุ้ยอ่ะเผื่อเราจะขายดีขึ้น
แก นี่ฮวงจุ้ยฮวงเจ้ยอะไร นี่ว่างงานมากนักใช่ไหมฮะ ร้านฉันของฉันดั้งเดิมเนี่ยดีอยู่แล้วเว้ย
บ้า ดีเดออะไรดูดิลูกค้าไม่มีสักคนเลยเนี่ย มันขายไม่ค่อยดี เราต้องหาจุดสนใจใหม่ๆป้า
อะไร จุดสนใจอะไร
อ๋อฉันรู้แหละ เลี้ยงหมาไหม เลี้ยงหมา เหมือนคาเฟ่หมาไงป้า
เลี้ยงหมา
เออ
ใครจะจ่ายค่าอาหารหมา แล้วเวลาหมามันอึมันฉี่เนี่ยใครเป็นคนทำความสะอาด
อ่ะไม่ต้องเป็นหมาก็ได้ เป็นสัตว์เลี้ยงอื่นๆก็ได้
ไม่
พี่อ้อยป้าน้อยนา
อ้าวสวัสดีจ้ะ
ฉันเอาบุญมาฝากจ้ะ
เหรอเออบุญอะไรอ่ะ
นี่ไง
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย นกจริงด้วยอ่ะ
ก็ นี่มันนกอ่ะแล้วไหนบุญอ่ะอะไร
ก็เป็นนกอะจ้ะป้าแต่ว่ามันไม่ใช่นกธรรมดานะเป็นนกที่บาดเจ็บอยู่ แล้วเขาบอกว่าใครก็ตามที่ได้ดูแลได้เลี้ยงนกตัวนี้เนี่ย จะโชคดีแล้วก็มีเงินมีทอง
ไม่เอาหรอกไม่เลี้ยงไม่เอา
อ่ะ
เอา
บุญแบบนี้ไม่เอา
นกเหรอ ดีเหมือนกันนะป้า นี่ไง ฉันเคยอ่านในหนังสือดวงนะ ฉันเคยเจอเขาเขียนบอกว่า ถ้าใครเลี้ยงนกเนี่ย กิจการจะเจริญรุ่งเรืองฉันจำได้
ใช่
อุ้ยฉันไม่เอาฉันบอกแล้วฉันไม่เอาฉันไม่เลี้ยงอะไรทั้งนั้นแกเข้าใจไหม
จริงนะฉันจำได้
นี่ป้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฉันเนี่ยเคยไปส่งของให้กับเฒ่าแก่คนหนึ่งนะป้า
เออ อืม
สมัยนั้นเนี่ยร้านค้าเขาขายไม่ดีเลยแต่พอเขาได้เอานกที่บาดเจ็บไปดูแลเท่านั้นแหละ
อ่า
โอ้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยธุรกิจดีมากคนคนนั้นเขาชื่อว่าแจ็คหมาไงป้า
ขายดีเลยเหรอ
ใช่ ไปเลย
โอ ม
น่ารักจะตาย
เอาก็ได้
เอ้ย
ลองดู
จับดีๆนะป้า
ค่อยจับ
เออ
เขาบาดเจ็บอยู่นะ
นะป้า
จ้าจ้า
อ้ายน้องเอ้ยจ้าเอ
ไปอยู่กับป้านะ
เออ่
คนเก งจ้าเอ
เออ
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 น่ารัก
น่ารัก
เขาชอบป้านะเนี่ย
เออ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 
น่ารัก ตาสีฟ้าเลย
มันอือใส่มือฉัน
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เอาไม่เอา
โดนนกขี้
นกมันขี้ใส่แต่ว่าจะได้ลาภก้อนโตไงป้า
ไม่เอา เอาไป
จริงเหรอ
เฮ้ยป้าเฮ้ยนกฉันอะเฮ้ย
เอ้ยเอา โหป้า ทำอะไรลงไปเนี่ยนั่นมันนกนำโชคเลยนะ
นกนำโชค
เออ
นำโชคอะไรของแก
โอ้ยแค่นกโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าตีฉันทำไมเนี่ย
นกนำโชคของแกขี้ใส่มือฉันดูสิเนี่ยฉันบอกแกแล้วแกไม่ฟังนกของแกนี่เลย
นกของฉันเหรอ พูดใหม่อีกทีสิ เมื่อกี้กุยเป็นคนเอามายื่นให้ป้าป้าบอกเป็นนกของฉันแล้วป้าตีฉันเนี่ยนะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าหลานฉันดีอยู่แล้วฉันไม่เอาฉันไม่เลี้ยงอะไรทั้งนั้นแกก็ไม่ฟังฉันอย่างเงี้ยมันสมควรจะต้องตีไหมล่ะ
โอ๊ยป้านี่ป้านี่ชอบใช้ความรุนแรงใจร้ายจริงเลย
ไป ดูสิเนี่ย แต่มือเลย
เชื่อไหมนะอาคม ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยนะ อ้อยไม่เคยทำอะไรถูกใจป้าน้อยหน่าสักอย่างเลย
คือ
ทั้งหยิก ทั้งตี เดี๋ยวก็ฟาดเอาฟาดเอา อ้อยจริงๆก็อายุเยอะแล้วนะ20 กว่าแล้วนะไม่เด็กแล้วนะเนี่ย มันยังมีอยู่อีกเหรอนะอาคมที่เขาฟาดลูกแบบ ลูกโตแล้วแต่ก็ยังตีอ่ะ
โอ้ย
ไม่เข้าใจอ่ะ
อ้อย ไม่หยุดพูดเลยเนี่ยไม่มีช่องจะพูดเลยเนี่ยไปอดพูดมาจากไหน
ขอโทษจ้ะนะอาคมเอ้า พี่ทศ
ใช่
มาทำอะไรอ่ะเอ้าแล้วน้าคมไปไหนอ่ะ
ไอ้อาคมป่วยหนักมาทำงานไม่ได้หรอกฉันก็เลยต้องจ้างไอ้ทศมาช่วยงานแทนนะดิ
ใช่แล้วและที่ป้าตีอ่ะก็ถูกเลยนะ ตีแบบตีเพราะรักไงเหมือนสุภาษิตเลยนะพี่ยอด
รักวัวให้ผูกรักลูกให้โรตี
มันมีที่ไหนเล่ามันมีแต่รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้มันผิดเลย รักแล้วจะตีทำไมวะฮะ ถ้าตีต้องไม่รักสิเว้ย
เออใช่ถูก นี่ถูกต้อง
ฟังอยู่นานแล้ว
อะไร
ที่ป้าน้อยหนาตีอ้อยเนี่ยมันถูกแล้วล่ะครับ
ใช่
เพราะว่าคนเรารักกันอยู่ด้วยกันมันก็ต้องกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดา เหมือนลิ้นกับฟันนะครับ จะไม่ให้ตีกันเลยเป็นไปไม่ได้หรอก
โอ้โหอายุก็ยังน้อยทำไมหัวโบราณแบบนี้วะฮะ
เอ้า หัวโบราณแล้วมันไม่ดียังไงพี่ ไม่งั้นคนโบราณเนี่ยเขาจะมีสุภาษิตว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเหรอ
แต่มันเป็นคำโบราณมันต้องใช้กับยุคโบราณนู้นตอนนี้มันยุคไหน 4.0 แล้วจะทำอะไรมันต้องใช้เหตุผลกันเว้ย
ก็นี่ไงไม่ตีไงเด็กสมัยเนี้ยมันถึงได้หยอกแยะไม่เอาไหน
ใช่
นี่น้องอ้อย ที่ป้าเขาตีเนี่ยควรจะดีใจนะเพราะป้าเขาตีเนี่ย เพราะด้วยความรักล้วนๆเลยครับ
พี่ยอด ข้าวไม่เอาแล้วนะ เสียอารมณ์คุยกับคนหัวโบราณ
เดี๋ยวที่อ้อย อ้อยมากินข้าวก่อนอ้อย เฮ้ยไอ้ทศไอ้คุณนพดลมึงพูดอะไรกันวะฮะกูเสียลูกค้าแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย
เอ้า ก็มันก็ถูกแล้วนี่พี่
ถูกอะไร
เอ้าก็รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีไง
ใช่ต้องตี
คนรักกันต้องตีกัน
ใช่
ถึงจะแสดงความรัก
ใช่
เหมือนกันเลยไอ้ทศที่กูรักมึงมาทำงานเนี่ยมึงเชื่อไหมว่ากูรักมึงมากเพราะฉะนั้นเว้ย กูขอตีมึงหน่อย วิตายคุณนพดลผมอยากจะบอกความในใจกับคุณเหลือเกินนะครับตั้งแต่เจอหน้าครั้งแรกอ่ะผมก็รักคุณซะแล้วนี่ กูรักมึงมากมึงอย่าเพิ่งไปไหนจากกูนะนี่คุณนพดลครับคุณเป็นคนน่ารักมากรักมากเลยรักมาก
โอ้ย
รักนี่
ผมไม่อยู่แล้ว
คุณนพดล รักกันเยอะๆนะครับมานี่ก่อนซิคุณนพดลมานี่ก่อนมานี่ก่อนไอ้ทศมานี่เด้ โหอะไรวะ
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ
สวัสดีครับเฮีย เหมือนเดิมหนึ่ง
ครับหาที่นั่งก่อนครับ
นี่ จะนั่งเนี่ยขออนุญาตฉันยัง
ก็ตรงนี้มันก็ว่างอยู่ไง
มารยาททางสังคมอ่ะ มีบ้างไหม
เอางี้แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นนะครับคุณอ้อยครับผมผู้กองนนท์ขอนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับคุณอ้อยตรงนี้ได้ไหมครับ
เชิญ
ครับ มีน้ำ อ่ะขอบคุณครับเฮีย ครับผม
นี่ จะตักพริกป่นนะระวังด้วยลมยิ่งแรงๆอยู่
สอนฉันเป็นลูกเลยเนี่ย ครับแม่
โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวยังไม่ขึ้นจากแก้วเลยเนี่ย
พริกเข้าตาฉันเลยเห็นไหมฉันอุตส่าห์เตือนไปแล้ว
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้มาล้างตาล้างตา
ไม่ต้องมายุ่งไป
ก็ดูให้เดี๋ยวดูให้ไง
นี่ เห็นกับตาเลยนางอ้อย แกว่าแต่ฉันชอบใช้ความรุนแรง
ฉันไม่ได้ใช้ความรุนแรงเลย
นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
อีเหนาเป็นเองอะไรฉันไม่ได้ตีเลยก็อีตาผู้กองทำพริกเข้าตาฉันใช่ไหมเขาก็เลยยื่นมือมาให้ฉันตี
เดี๋ยวหยุด
ไม่รู้ล่ะฉันแสบตาฉันไปล้างตาดีกว่า
โอ๊ย
นี่มันแสบจริงๆนะ
แสบมือเลย
ราคาก๋วยเตี๋ยวฉันน่ะ
เฮ้ยมันไปแล้วเดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง
อ่ะหลวงตาเจอกรงนกละ
ขอบคุณครับหลวงตา
แล้วพานกไปหาหมอแล้วหมอว่ายังไงบ้างอ่ะ
หมอบอกว่าไม่เป็นไรมากแล้วครับแค่ให้อาหารให้น้ำให้ยาตรงเวลาแค่นี้ก็กลับมาแข็งแรงแล้วก็บินได้เหมือนเดิมแล้วครับ
ดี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 ดูแลเขาดีๆนะ ไป หลวงตาขอตัวก่อน
ครับ ไป เข้าไปอยู่ในบ้านใหม่กัน ปึ๊บ โอเคมีที่อยู่แล้วเลี้ยงดีไหมเนี่ย
หยุดคิดเลยไอ้กุย จะเลี้ยงนกเหรอไม่ควรนะเว้ยมันเป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสัตว์โลกนะควรจะปล่อยเขาอิสระดีกว่าไหม
จะปล่อยทำไมวะพี่ถ้าไอ้กุยมันรักนกเนี่ย แกก็เลี้ยงมันดีๆเลย
มึงบ้าไปนพดลฮะทำไมวะฉันพูดอะไรต้องขัดหมดทุกเรื่องเป็นอะไรวะฮะ
ขัดอะไรของพี่เหรอพูดความจริงใช่ไหม
ใช่
ก็มันไม่ควรเลี้ยงไม่เล่ามันนกมันเป็นสิ่งมีชีวิตควรจะปล่อยเขาไหมอะ
ก็ถ้าไอ้กุยมันรักนกมันก็ต้องเลี้ยงนกมันเด้
มึงจะไม่ต้องขัดทุกเรื่องด้วยอาจจะกูบอกเลี้ยงมึงก็บอกไม่เลี้ยงกูรู้
ไม่ใช่
ถ้ากูบอกให้เลี้ยงมึง
เดี๋ยว พี่จะทะเลาะกันทำไมครับเนี่ย
ไอ้กุย ฉันถามแกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าแกเนี่ยมีลูก แล้วแกเนี่ยรักลูกแกมากเลย แกจะตีลูกแกไหม
ไม่มีทางยังไงไอ้กุยก็ไม่มีทางตีเพราะมันรักลูกมัน
เดี๋ยวพี่ นี่พี่อย่าบอกนะว่าพี่ทะเลาะกันเรื่องจะตีลูกหรือว่าไม่ตีลูกเนี่ย
ใช่ไง ไอ้กุยฉันรู้นะเว้ยคนดีอย่างแกถ้าแกมีลูกแกรักลูกแกต้องไม่ตีอยู่แล้วใช่ไหม
อย่างแก ยังไงก็ตีพี่เชื่อตีอยู่แล้ว
ถ้าแกรักลูกแกมากนะแกจะต้องใส่ใจเพราะฉะนั้นแกจะตีลูกแน่นอนใช่ไหม
ไม่มีทางไอ้กุยแกไม่ตีลูกแกหรอกเพราะแกรักลูกแก
ไม่ตีมันจะดีได้ไงมันต้องตี
ใช่ แกจะต้องตีลูก
จะหัวโบราณไปถึงไหนวะคนรุ่นใหม่เขาไม่ตีลูกกันแล้ว
ไอ้หัวโบราณของพี่พี่นั่นแหละทำไมชอบค้านพวกผมเนี่ย
มึงไม่กลัวลูกมึงเจ็บหรือไง
เดี๋ยวผมจะตีลูกหรือว่าไม่ตีเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยมีลูกเข้าใจไหม
เห็นไหม มันเดินหนีแล้วมันรำคาญมือสองตัวมันยังไม่มีลูกมันก็ตอบไม่ได้แต่ถ้ามันมีลูกมันไม่มีทาง
ไปทำแล้วเว้ย
โอ้โหต้องการโครงการ
ใจเย็นๆพี่
นี่มึงบอกกูใจเย็นๆมึงพูดผิดแล้วมึงดูการกระทำของมันก่อนมันสมควรให้กูใจเย็นไหมฮะ
โอ้โหพี่อย่ามาตีกันเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวทะเลาะเรื่องอะไรกันเนี่ยพี่ยอด
ได้มึงอยากรู้เรื่องใช่ไหมกูถามมึงหน่อย ถ้ามึงมีลูกอยู่คนหนึ่งแล้ววันหนึ่งลูกมึงเกิดไปทำผิดขึ้นมาไอ้นนท์มึงจะตีลูกมึงไหม ถ้าเป็นกูกูไม่ตี
แต่เป็นผมผมตี
นี่ไงมึงฟังจากปากตำรวจเลยเขาเป็นเพื่อนกูยังไงเขาก็พูดจริงยังไงเขาก็ต้อง มึงตีทำไมวะ
พี่เข้าใจไหมผมเป็นตำรวจเวลาคนทำผิดเนี่ยผมก็ต้องจับไปดำเนินคดีตามกฎหมายมันก็ไม่ต่างกันถ้าผมมีลูกผมเป็นพ่อคนเนี่ยลูกผมทำผิดผมก็ต้องตีสั่งสอนไง
มึงไม่รักลูกมึงเหรอ
รัก
แล้วมึงตีลูกมึงทำไมอ่ะ
สั่งสอน
ลูกมึงเจ็บนะเว้ย
เอาเจ็บแต่จำไง
มันคนละเหตุผลไอ้นนท์
เฮ้ยพี่ไม่เข้าใจอ่ะ
ไอ้นี่กูจ้าง
เนี่ยสุดยอดสุดยอดต้องคนนี้ถ้าเป็นพี่นนท์อ่ะผมทำฟรีเลยทำฟรี
ทุกคน
อุ้ย
แย่แล้วครับ
มีเรื่องอะไรแจ็ค
มีอะไรแย่กว่านี้อีกวะ
โอ๊ยป้าโอ๊ยเจ็บป้าแกทำผิดเนี่ยฉันก็ต้องตีอะสิโอ๊ยมานี่ มานี่ป้ามันไม่ได้
โอ้ยอย่าตีกันสิครับเดี๋ยวคนไม่มาเดินตลาดผมนะครับ
มันทำผิดฉันก็ตี
มันจะมากเกินไปแล้ว
เดี๋ยว
พอใจ
ป้าหยุดก่อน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  อะไรกันเนี่ย
นางอ้อยสิ บ้านช่องไม่กลับหายหัวไปไหนไม่รู้ทั้งคืนเลยเนี่ยเพิ่งจะโผล่มาเดี๋ยวนี้
ยังไงป้าก็ไม่มีสิทธิ์มาตีฉันอยู่ดีถึงฉันจะหายหรือฉันจะอยู่อ่ะ
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ตีแก ฉันเนี่ยเลี้ยงแกมาตีนเท่าฝาหอยแกทำผิดอ่ะทำไมฉันจะตีแกไม่ได้ฮะ
ฉันทำผิดอะไร ฉันไปนอนค้างบ้านเพื่อนผู้หญิงนะ
แกหายหัวไปทั้งคืนไม่กลับบ้านนี่มันไม่ผิดหรือไงแล้วแกรู้ไหมเนี่ยวันนี้ฉันขนของเองทั้งวันเลย
ไม่รู้อะ ยังไงป้าก็ไม่มีสิทธิ์มาตีฉัน
ทำไมฉันมีสิทธิ์จะตีแกฉัน
เดี๋ยว ป้า
คุ
ยกันก่อนดีๆนะครับป้า
อ้อยทำผิดอ้อยก็ขอโทษป้าเขาไป จะได้จบ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ป้าตีฉันขนาดนี้ป้าแหละเป็นคนผิดป้าต้องขอโทษฉัน
นี่อ้อยที่ป้าเขาตีเธอเนี่ยก็เพราะว่าป้าเขารัก
นายมาเข้าข้างป้าแบบเนี้ยเป็นพวกรักลูกให้ตีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ก็รักลูกมันก็ต้องตีไม่ใช่เหรอ ก็ถ้าทำผิดก็ต้องโดนตีเป็นการสั่งสอนฉันเองก็โดนตีฉันไม่เห็นเป็นอะไรเลย
นายไม่เป็นแต่ฉันเป็นทำไมบางคนไม่เห็นต้องโดนตีเลยเขาก็ได้ดีเหมือนกัน บางคนเขาใช้เหตุผลสอนลูกสอนหลานไม่เห็นต้องมานั่งโดนตีต่อหน้าคนอื่นแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แบบนี้ไงเด็กมันถึงไม่มีคุณภาพการตีเนี่ยมันมีหลายรูปแบบเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยตีให้ตั้งใจเรียนก็มีเยอะแยะไปเด็กบางคนเนี่ยได้รางวัลคณิตศาสตร์ยอดเยี่ยมเลยนะ ใครๆก็เคยโดนใช่ไหม
ใช่
ไม่จริงอ่ะ บางคนโดนตีแล้วก็ยังสอบตกก็มีบางคนโดนตีทุกวันแล้วก็ไปเป็นโจรก็มีทำไมไม่เห็นเอามาพูดอ่ะ
ก็เพราะว่าการตีเนี่ยสั่งสอนมันยังน้อยเกินไปไง ที่จริงเนี่ยทำผิดแล้วก็ต้องตีซ้ำทำผิดแล้วก็ต้องตีอีกเพื่อให้จำเข้าใจไหมคนเนี่ยได้ดีเพราะไม้เรียวเนี่ยมีเยอะแยะทุกคนก็เคยโดนใช่ไหม
ใช่ใช่
ฉันเองก็เคย
เอะอะอะไรก็ตี เอะอะอะไรก็ตี อ๋อ ฉันรู้แล้ว ทำไมนายยังเป็นผู้กองตอกต่อยอยู่แบบนี้
ทำไม
เพราะว่านายโดนตีไง ถ้าสมมตินายไม่โดนตีนะ ป่านนี้นายได้เป็นนายพลอยู่แล้ว จริง
ตะกะบ้าบอเลยเนี่ย
ทำไม นี่ หาเหตุผลมาเถียงไม่ได้ก็ไม่ต้องมาใช้อารมณ์เลยนะ พวกไม่รู้จักความอดทน
เดี๋ยว ฉันเนี่ยนะ พวกที่ไม่รู้จักความอดทน โอ้โห ฟังแล้วจี๊ดจำได้ว่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ใครไม่รู้นะตีฉันตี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 ไม่ยอมหยุด ขอร้องไงก็ไม่ยอมหยุด เธอป่ะเป็นพวกไม่มีความอดทน
นี่ นายเป็นคนบังคับให้ฉันต้องตีนายนะ
ยังไง
นายเป็นคนโปรยพริกใส่ตาฉัน
ฉันโปรยพริกใส่ตาเธอ
ฉันแสบตา
ฉันโปรย
นายเป็นคนแกล้งฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ๊ยไอ้แจ็คห้ามไว้
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ
กินเยอะๆนะลูก อ่ะไป แข็งแรงแข็งแรง
ดูแข็งแรงขึ้นเยอะนะ ไม่นานก็กลับไปบินได้แล้ว
ใช่ครับหลวงตา หลวงตาครับ ถ้าผมอยากจะขอเลี้ยงนกตัวนี้ไว้ได้ไหมครับ
ทำไมเลี้ยงทำไม
ก็ตอนที่ผมดูแลมันแล้วก็เลี้ยงมันเนี่ย ผม รู้สึกผูกพันนะครับแล้วก็รักมันนะครับ
ก็ได้ กุยเลี้ยงก็ได้ แต่กุยต้องไม่ขังกรงแล้วไม่ผูกเขาไว้นะ
ถ้าไม่ขังกรงแล้วไม่ผูกไว้ นกมันก็บินหนีสิครับหลวงตา
อ้าว ก็กุยบอกว่ารักเขาแล้วรักเขาจะไปขังแล้วไปผูกเขาทำไมอ่ะ
ผมไม่เข้าใจครับหลวงตา คือถ้าเรารักเขาเราก็ต้องผูกเขาไว้สิครับเหมือนอย่างสุภาษิตที่ว่ารักวัวต้องให้ผูกไม่ใช่หรอครับ
รักวัวให้ผูกเพราะเรากลัววัวหายเพราะเรามองวัวเป็นทรัพย์สินและสิ่งของ แต่ถ้าเรามองวัวเป็นสิ่งมีชีวิต วัวเขาอยากให้เราผูกไหม
ก็คงไม่อยากครับ
ถ้าเรารักเขาเราต้องผูกเขาด้วยอย่างอื่นไม่ใช่ผูกด้วยเชือกผูกด้วยหัวใจ ด้วยความผูกพัน
ให้เราผูกเขาด้วยความรัก ความผูกพันใช่ไหมครับ
ถูกแล้ว ถ้ากุยเลี้ยงเขาแล้วผูกไว้ มันถูกเหรอ กุยถามใจตัวเองดูสิ
แย่แล้วครับหลวงตาครับหลวงตา เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
เอาโยมใจเย็นโยมใจเย็นใจเย็น ยอดเกิดอะไรขึ้นไหนเล่ามาสิ
คืออย่างนี้ครับหลวงตาครับป้าในหนาครับแกชอบตีอ้อยเป็นประจำเลยครับตีอยู่นั่นแหละครับจนอ้อยแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้วครับ
หลวงตาครับเพราะว่าที่ป้านั้นน่ะทำเนี่ยถูกต้องแล้วครับที่ต้องตีอ้อยเพราะอ้อยทำผิดครับที่จริงเนี่ยเพราะตีเนี่ยเพราะว่ารักครับ
ไอ้นนท์มึงผิดแล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ถูกต้องเจ้าค่ะหลวงตายุคนี้สมัยนี้แล้วใครเขามายืนตีกันเปล่าเปล่าเปล่าแบบนี้เจ้าคะไม่ถูกต้องเจ้าค่ะ
ใช่ ครับผม
ทำไมจะตีไม่ได้เจ้าค่ะหลวงตา สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีสุภาษิตเลยเจ้าค่ะรักวัวให้ผูกรักลูกเนี่ยต้องให้ตีเจ้าค่ะ
ใช้กำลัง
ขอโทษเจ้าค่ะ
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
เจ้าค่ะ
หลวงตาถามหน่อยทำไมป้าตีโยมอ้อย
สอนแล้วไม่จำเจ้าค่ะหลวงตาบอกอะไรเท่าไหร่นี่ไม่เคยจำเลยเจ้าค่ะก็ต้องตีจะได้รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำที่ตีเนี่ยเพื่อสอนให้จำเจ้าค่ะ
การที่ไม่ให้เขาทำผิดซ้ำสองเนี่ยมันมีการตีอย่างเดียวเหรอ
จริงๆอ่ะก็ไม่ได้อยากจะตีนะเจ้าค่ะหลวงตาแต่ที่ต้องตีเนี่ยเพื่อสอนให้จำเจ้าค่ะ
อย่างนี้นะการตีกันการทำร้ายกันในครอบครัวมันผิดกฎหมายนะรู้ไหมถามนนท์สิใช่ไหมนนท์
ยังไงวะ
คือ
ฮะ
ผิดกฎหมายครับ
อ้าวรู้นี่
คืออย่างนี้ครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงภายในครอบครัวปี 2550 มาตราที่ 4 ผู้ใดอันทำความรุนแรงให้แก่ครอบครัวหรือคนในครอบครัวเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ว้าย
แล้วคราวนี้โยมอ้อยจะแจ้งจับป้าไหม ฮะ ยังจับไหม
ไม่เจ้าค่ะ
<laughs> ทุกคนฟังหลวงตานะ ถ้าลูกหลานเราทำผิดสิ่งแรกที่ต้องทำคือระงับความโกรธในใจตัวเอง มันจะได้ไม่ไปจบที่การตีนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
หลวงตาเชื่อว่า ความรุนแรงมันแก้ปัญหาไม่ได้นอกจากความรักความเข้าใจนะโยมนะทุกคน
สาธุ
เจริญพรโยม
พี่อ้อยป้าน้อยนานี่คืนดีกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ป้าเองแหละที่ผิด เพราะว่าใช้อารมณ์มากเกินไป ขอโทษ
ฉันต่างหากแหละที่ผิดอ่ะฉันเนี่ยนะชอบดื้อแล้วก็ชอบเอาชนะทำให้ป้าโมโหตลอดเลยอ่ะ
ก็รู้นี่
เอาละเอาละดีก็ดีกันแล้วนะต่อไปก็ไม่ต้องลงไม้ลงมือกันอีก
เจ้าค่ะ
แล้วอย่างนี้สำนวนที่เขาว่าไว้ว่า รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนี่มันยังไงล่ะครับ
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี มันไม่ได้หมายถึงการเฆี่ยนการตีอย่างเราเข้าใจ แต่มันหมายถึงการตีกรอบสร้างกรอบให้เขา
สร้างกรอบยังไงอะครับ
การตีกรอบสร้างกรอบก็คือการจำกัดขอบเขตให้เขาให้มีกฎให้มีกติกา เหมือนการเล่นกีฬา มันต้องมีกฎมีกติกาไม่งั้นนักกีฬาก็จะออกนอกลู่ออกนอกทางเข้าใจไหม
สาธุ
ค่ะ
เจริญพร
นี่ ไอ้นกตัวนั้นน่ะ มีใครเอาไปเลี้ยงหรือยังไม่งั้นเดี๋ยวป้ารับเลี้ยงเอง
โชคดีนะเจ้านก กลับมาหากันบ้างนะ
ทำไรอ่ะปล่อยนกเหรอ
อืม
อ๋อเฮ้ย หรือว่านกที่เองบอกว่าจะเลี้ยงอ่ะ
ใช่ ตัวนั้นแหละ
อ้าว คงกระพันชาตรี ไม่เจ็บไม่คันเลยครับ
ก็แจ็คอยากได้วิชาคงกระพันชาตรีไม่ใช่เหรอ
โอ้ย แข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน